สวัสดีแฟนหมัดมวยที่เคารพรักทุกท่านพบกับช่องรักมวยไทยอยู่กับผมธนกรชี้มวยเด็ดสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์มวยรักมวยชอบพร้อมมวยเด็ด 2 ตัวเน้นๆประจำศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO อาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 เวทีมวยราชดำเนินทำการถ่ายทอดสดทางช่อง 5 HD เริ่ม 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาโดยประมาณนะครับก็ทำหน้าที่จัดโดยเดียเกียรติเพชรพร้อมทีมงานคุณภาพประกบคู่มวยไว้คู่ขี้สูสีมีดังต่อไปนี้นะครับคู่ที่ 1 มหาดไทยลานนาวอเตอร์ไซค์จะปะทะกับสิงห์มงคล CMA Academy 132 ปอนด์ตามไปด้วยก้องมีชัยวอวันนิมิตปะทะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊ส116 ปอนด์คู่ที่ 3 สุดหล่อสิทธิ์ผู้ใหญ่เตี้ยจะพบกับเชียงน้อยร้อยล้านเหล่าโชคเจริญราชสีห์พิกัด 117 ปอนด์เป็นรองคู่เอกและคู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการพรพิทักษ์ต่อจักรศรีจะปะทะกุ้งกุลาจิตเมืองนนท์พิกัด 145 ปอนด์ก่อนจะไปพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก็ฝากผู้ใหญ่ใจดี @pak24 นะครับพักยก24พักยกระบบใหม่ทันสมัยด้วยระบบคอมครบเครื่องเรื่องมวยไทยนะครับใครมีปัญหาเรื่องตัวช่วยมวยไทยก็ปรึกษาไปที่ @pak24 นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าและบอกว่ารักมวยไทยแนะนำมานะครับ ไปเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ประจำวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม 2568 กับผมรักมวยไทยกันได้เลยนะครับเปิดหัวไปที่คู่ที่ 1 มหาดไทยลานนาวอเตอร์ไซค์จะปะทะกับสิงห์มงคล CMA Academy พิกัด 132 ปอนด์คู่นี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับเนื่องจากข้อมูลของเจ้ามหาดไทยลานนาวอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวนี้หาข้อมูลไม่เจอนะครับต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเจ้ามหาดไทยเนี่ยอยู่ทีมงานของลานนาวอเตอร์ไซค์นะและก็มีมากัสเบนให้การสนับสนุนนะครับทีมงานใหญ่นะครับทุกตัวออกมาดีแน่นอนนะครับเชื่อถือเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจนะครับค่ายลานนาวอเตอร์ไซค์เป็นค่ายที่ทำมวยคุณภาพนะครับส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์มงคล CMA Academy นะครับหรือด่านสิงห์ขอน Academy CMA Academy นะครับ23 ปีก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ CMA Academy ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นมวยครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงอาวุธหลากหลายฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่ 3 ออมสินสิงห์คลองสาร130 ปอนด์ที่ราชดำเนินเบื้องต้นคู่นี้นะครับก็ต้องขออนุญาตออกไปที่ทีมงานของลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับออกไปที่มหาดไทยนะครับค่ายยักษ์ค่ายใหญ่นะครับจะชนะสิงห์มงคลไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับคู่ที่ 1 เปิดหัวผมออกชอบไปที่มหาดไทยลานนาวอเตอร์ไซค์ มาต่อกันที่คู่ที่ 2 พบกับก้องมีชัยวอวันนิมิตปะทะเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สพิกัด 116 ปอนด์ฝ่ายแดงเจ้าก้องมีชัยวอวันนิมิตหรือจิตบึงนนท์หรือสิทธิ์หมอลำบุญ 17 ปีสูง165 เซนติเมตรจาก101ซ้อมอยู่ที่สิทธิ์หมอลำบุญนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาล็อกลัดมัดตีเหนียวแน่นบูดุด้านปลายแข็งแกร่งนะครับ3ไฟหลังเนี่ยก็แพ้รวดนะครับยังแจ้งเกิดไม่สำเร็จล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับไทยแลนด์สอลุงศักดิ์116ที่ราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเจมส์ศักดิ์แสงทองค้าแก๊สหรือชนะชัยสอสำราญชัย 16 ปีสูง 171 จากปทุมธานีนะครับซ้อมอยู่ที่ศิษย์หนุ่มน้อย ก็มีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับเป็นหัวหน้าคณะให้การสนับสนุนเป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับดักเตะดักแทงหมัดต่อยแรงปล้ำตีแข็งแกร่งนะครับ3ไฟล่าสุดก็แพ้2ชนะ1ไฟสุดท้ายแพ้ยอดกันช้างนครศรี113 ปอนด์ที่อ้อมน้อยนะครับคู่นี้เข่ากับฝีมือนะครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยเจมส์ศักดิ์จะได้เปรียบสูงร้อยกว่านะครับส่วนเจ้าก้องมีชัยเนี่ยก็จะได้เวทนะครับในขณะที่เวทของเจ้าก้องมีชัยเนี่ยชกอยู่115 116เป็นเวทธรรมชาตินะครับส่วนเจ้าเจมส์ศักดิ์เนี่ยชก108นะครับไม่เกิน113นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยชกไว้เพียง113 ปอนด์นะครับวันนี้ต่อย116นะครับถือว่าเวทใหญ่นะครับถือว่าปล่อยเวทปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะครับ ดังนั้นคู่นี้นะครับผมออกชอบไปที่ก้องมีชัยนะครับผมมองว่าชกในเวทที่ตัวเองถนัดกว่านะครับจะชนะเจมส์ศักดิ์แจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่2ผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับออกไปที่ก้องมีชัยววันนิมิตครับ มาต่อกันที่คู่ที่3รองคู่เอกนะครับก็เป็นมวยเข่าปะทะมวยเข่านะครับคู่นี้กับสุดหล่อศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยจะปะทะกับเชียงน้อยร้อยล้านเหล่าโชคเจริญราชสีห์พิกัด117 ปอนด์นะครับสุดหล่อศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยหรือสจโต้งปลาจีนหรือสจารุวรรณนะครับ22 ปีสูง170 จากอุบลราชธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณที่จังหวัดศรีสะเกษก็มีคุณแชมป์เป็นเจ้าของสีเสื้อนะครับมีคุณแชมป์เป็นหัวหน้าคณะนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับเข่าล้วนๆเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดจับปล้ำตีห่มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับชกมาเป็นร้อยนะครับ3ไฟสุดท้ายก็ชนะ2เสมอ1ถือว่าฟอร์มดีนะครับผลงานล่าสุดเนี่ยชนะยอดกล้าเพชรยินดีอะคาเดมี่116ที่ราชดำเนิน ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินเชียงน้อยร้อยล้านเหล่าโชคเจริญราชสีห์นะครับหรือดินเนื้อทองหมดพง191 24 ปีสูง167จากขอนแก่นซ้อมอยู่ที่วันของโอม WKO นะครับก็มีเสียโอม WKO เป็นหัวหน้าคณะ เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยซ้าย เดินจับปล้ำตีแข็งแกร่งแข็งแรงเตะขาต่อยหมัดนะครับชกมวยมาทั้งหมด100กว่าไฟ3ไฟสุดท้ายก็ชนะ1แพ้2ผลงานล่าสุดนะครับแพ้เพชรนิพนธ์แปะสาย4 116ที่ราชดำเนินคู่นี้ขวาเจอซ้ายนะครับเข่าชนเข่าบูดุดันทั้งคู่รูปร่างช่วงชกและฟอร์มการชกเนี่ยเจ้าสุดหล่อจะดูดีกว่านะครับกระดูกมวยเนี่ยคู่ขี้สูสีชอบเดินเสียบเดินแทงเสียบแหลมๆยาวๆก็ต้องไปที่สุดหล่อนะครับถ้าชอบแบบประเภทเตะขาต่อยหมัดจับปล้ำตีหอมตีก็ไปที่เจ้าเชียงน้อยร้อยล้านนะครับเบื้องต้นคู่นี้นะครับผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับผมออกไปที่เจ้าสุดหล่อนะครับผมมองว่าเข่าแหลมๆเนี่ยโยนเสียบโยนแทงหนักแรงกว่านะครับจะชนะ เชียงน้อยร้อยล้านไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับคู่ที่3รองคู่เอกผมออกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับออกไปที่สุดหล่อศิษย์ผู้ใหญ่เตี้ยครับ เดินทางมาถึงคู่ที่4นะครับพบกับพรพิทักษ์ต่อจักรศรีจัดปะทะกับกุ้งกุลาจิตเมืองนนท์พิกัด 145 ปอนด์เป็นคู่เอกในรายการนะครับฝ่ายแดงเจ้าพรพิทักษ์ต่อจักรศรีหรือทอแทนไทยหรือสอจารุวรรณ19 ปีสูง 184 จากอุบลราชธานีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แสงมรกตก็มีเสี่ยท็อปแสงมรกตเป็นหัวหน้าคณะให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมแข้งซ้ายหน้าดีนะครับขวางหน้าแทงเจ็บเข่ายัดไส้แรงชกมาทั้งหมด100กว่าไฟต์นะครับ3ไฟต์สุดท้ายชนะ2เสมอ1ผลงานล่าสุดเสมอโจเซฟจิตเมืองนนท์พิกัด 145 ปอนด์ที่ราชดำเนิน ส่วนคู่ชกฝ่ายน้ำเงินก้องกุลาจิตเมืองนนท์นะครับหรือสจจอยปราจีน 19 ปีสูง 175 เซนติเมตรจาก101ซ้อมอยู่ที่จิตเมืองนนท์ก็มีซอเอจิตเมืองนนท์เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงเตะตั้งขวางคานะครับอาวุธครบเครื่องแข้งซ้ายหนักแรงนะครับรวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีนะครับชกมา100กว่าไฟต์นะครับ3ไฟต์สุดท้ายชนะ2สะดุดแพ้1ล่าสุดในแพ้นกยกที่1ให้กับวรพลลูกเจ้าพ่อลงต้ม142ที่วันลุมพินีนะครับคู่นี้ขวากับซ้ายนะครับเข่ากับฝีมือรูปร่างช่วงชกพรพิทักษ์จะสูงยาวกว่าประมาณ 8-9 เซนติเมตรนะครับฟอร์มการชกเจ้าพรพิทักษ์ก็ดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับกระดูกการผ่านมวยใกล้เคียงกันนะครับชอบมวยบู๊เดินเสียบเดินแทงก็ต้องไปที่เจ้าพรพิทักษ์นะครับแต่ชอบมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงก็ต้องไปที่เจ้าก้องกุลานะครับเบื้องต้นคู่นี้นะครับผมออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับผมออกไปที่ก้องกุลานะครับผมมองว่าแข้งซ้ายนี่จัดนะครับดักเตะดักแทงหนักแรงทุกลูกนะครับจะชนะพรพิทักษ์ไปแบบสนุกคู่ขี้สูสีนะครับคู่ที่4คู่เอกคู่ไฮไลท์ของรายการนะครับผมออกชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินออกไปที่ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับ ก็มาทวนมวยรักมวยชอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ที่1ผมออกชอบไปที่มหาดไทยนะครับจะชนะสิงห์มงคลและคู่ที่2ออกไปที่ก้องมีชัยวันนี้ได้เปรียบเวทนะครับจะชนะเจมส์ศักดิ์แจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่3ออกไปที่สุดหล่อนะครับสูงยาวเข่าแหลมกว่านะครับจะชนะเชียงน้อยร้อยล้านไปแบบคู่ขี้สูสี และคู่ที่4คู่เอกคู่ไฮไลท์นะครับออกชอบไปที่ก้องกุลาแข้งซ้ายจัดจ้านกว่านะครับจะชนะพรพิทักษ์ไปแบบสนุกนะครับมวยเด็ด2ตัวเน้นๆนะครับให้ไปที่ตัวที่1สุดหล่อและก็ตัวที่2ก้องกุลานะครับนี่คือการให้ทัศนวิจารณ์คู่มวยล่วงหน้าประจำศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO นะครับชอบก็ตามคิดต่างก็สวนผิดพลาดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับรวยๆเฮงๆอย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและตลอดไปสวัสดีครับ